ตำรวจเคยบอกว่าไปจับคนหนึ่ง เช้าเงินเข้าบัญชีเขาสี่แสน แป๊บเดียวบ่ายมาอีกแล้วหลายแสน เนี่ยคือพวกที่หลอกคลิปเด็กไปขาย ผลประโยชน์เยอะเพราะคุณขายออนไลน์ ขายลูกค้าคุณมีทั่วโลก มันก็เลยดึงดูดผู้ร้ายอ่ะเข้ามาทำเรื่องพวกนี้มากขึ้น
Online Sexual Abuse ในประเทศไทยนะครับ มีการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางหนึ่งในการที่คนร้ายเนี่ยเข้าถึงตัวเด็กแม้กระทั่งว่าเราปิดบ้าน แต่ลูกหลานเราอยู่ในห้องนอน คนร้ายเราก็ใช้ช่องทางทางอินเทอร์เน็ตล่อลวง แล้วก็นำไปสู่กระบวนการล่วงละเมิด รายงานโดยเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น รายต่อปี
ปีก่อนเนี่ยเรามีการสำรวจสถานการณ์เด็กกับภัยออนไลน์ พบว่าเด็กมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยเห็นสื่อลามกอนาจารเด็ก ภาพลามกวิดีโอลามกเนี่ยมีเด็กอยู่ในนั้น เกินครึ่งหนึ่งเด็กบอกว่าเคยพูดคุยกับคนแปลกหน้า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้าที่คุยออนไลน์ ทำให้เด็กเสี่ยงกับการโดนละเมิดทางเพศ มีเด็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเกือบ สี่พัน คน คือเราสำรวจเด็ก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบแปด คน สามพันแปดร้อย กว่าคนเนี่ยบอกว่านัดพบกับเพื่อนออนไลน์ เด็ก เจ็ดสิบสาม คนบอกว่าถูกละเมิดทางเพศ แล้วประมาณ หกสิบ กว่าคนบอกว่าโดนถ่ายคลิป ของการละเมิดทางเพศไว้แบล็กเมล์ด้วย
การล่วงละเมิดทางเพศทางกายภาพเนี่ยก็จะมีการเจอกันสัมผัสกัน แต่การล่วงละเมิดทางเพศออนไลน์เนี่ยมีการส่งข้อความชวนให้มีเพศสัมพันธ์ในเชิงปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศ ให้อีกฝ่ายหนึ่งส่งภาพของน้อง เขาอาจจะไม่เจอน้องเลยนะฮะแต่เขาเอาภาพเหล่านี้ไปข่มขู่น้อง อาจจะถึงขนาดว่ามีการข่มขู่และให้มาพบและมีการล่วงละเมิดแบบจริงขึ้นมา กลัวมากที่สุดคือการไปถึงตัวเด็ก
Online Sexual Abuse ก็คือใช้สื่อออนไลน์ในการกระทำความผิดหรือการล่วงละเมิด คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอม หรือเขาถูกดูหมิ่นเกลียดชัง หรือถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ อย่างเช่นว่าเอ่อเรานั่งพูดคุยกับเพื่อนออนไลน์ อุ๊ย หน้าอกสวยจังนะคะ อันนี้ถือว่าละเมิดทางเพศแล้วนะคะ มาด้วยกล้อง มาด้วยเสียง ผ่านสื่อออนไลน์ไม่จำเป็นต้องถึงเนื้อถึงตัวหรือจับสัมผัส
เกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ และคนที่กระทำเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็ได้
รูปแบบของการละเมิดทางเพศเนี่ยเปลี่ยนแปลงผ่านกล้องได้แล้ว ผ่านเสียงได้แล้ว ข้อความได้แล้ว เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมาเอื้อให้รูปแบบของการละเมิดทางเพศเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย ผลกระทบแทนที่จะมีคนรู้เห็นแค่ ห้า คนหรือ สิบ คนคลิปหรือภาพที่ถ่ายไว้เนี่ยทั่วจังหวัดทั่วประเทศและอาจจะไปทั่วโลก ภาพที่เราเคยพลาดเคยโดนล่อลวง เคยโดนละเมิดยังอยู่ ปัญหาสุขภาพจิตตามมา ทรมาคือบาดแผลทางใจค่ะ ถ้ามันยังวนเวียนอยู่ในอินเทอร์เน็ต เด็กเห็นเมื่อไหร่เด็กก็จะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
พอระเบิดออกมาเนี่ยก็จะเกิดปัญหาอย่างอื่นแทนนะครับ เป็นปัญหาสังคมในแขนงอื่น หลายๆวงจร
เรื่องอย่างเงี้ยใช้เวลาค่ะ แล้วก็ครอบครัวเป็นเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบุคคลรอบข้างเนี่ยต้องให้กำลังใจว่าลูกเราคือเหยื่อ และพลาดไปแล้วคลิปหลุดไปแล้วคือฝันร้าย ต้องคุยกับเด็กว่าหนูฝันร้าย หนูโชคร้าย แต่ว่าเราต้องตื่น เราต้องเดินต่อ
สร้างความตระหนักให้สังคมรู้ว่าถ้ามันเกิดแล้วเราควรที่จะมีการ ยอมรับและก็เข้าสู่กระบวนการเพื่อแก้ไขต่อไป การฟื้นฟู การให้คำปรึกษาให้กำลังใจ ซึ่งเหล่านี้ไทแคกเราเนี่ยเชิญนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ องค์กรเอกชนที่มีความร่วมมือเข้ามาช่วยเหลือเด็ก การเยียวยาในความเสียหายในทางแพ่ง ถ้าหากเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาก็สามารถที่จะ ได้รับการเยียวยาในทางแพ่ง สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเหล่านี้ได้ในเป็นตัวเงินได้นะครับ มัน ไม่กลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ แต่ เราอย่างน้อยเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในสภาพที่เป็นปกติและใช้ชีวิตในสังคมได้ คนในสังคมต้องช่วยกันโอบอุ้มให้เด็กเนี่ยโตขึ้นมา ให้แข็งแรงขึ้น
กฎหมายไทยเนี่ยควรจะต้องเท่าทันกับสถานการณ์แทนที่จะรอให้หลังจากพูดคุยออนไลน์แล้วให้นัดพบแล้วละเมิดกันจริงๆข่มขืนจริงถ่ายคลิปแบล็กเมล์ไว้อีกควรจะมีกฎหมายที่ป้องกันการถึงเนื้อถึงตัวได้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรายังขาดความรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็แหล่งเรียนรู้บนอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยมีการที่ ดีแทค เนี่ยได้จัดค่ายไซเบอร์นะคะผู้นำเยาวชนออนไลน์อินเทอร์เน็ตปลอดภัยนะคะก็จะมีแหล่งเรียนรู้นะคะเรื่องของการละเมิดทางเพศเรื่องของกฎหมายเรื่องของการป้องกันตัวเว็บนี้แล้วก็ค่ายนี้นะคะเน้นให้เด็กที่ผ่านค่ายนี้เป็น Active Citizen นะคะคือไม่ใช่แค่คุณป้องกันตนเองได้คนเดียวนะคุณต้องไปบอกเพื่อนให้ความรู้กับสังคมเพื่อให้สังคมเนี่ย พ่อแม่หรือคนในสังคมลุกขึ้นมาช่วยกันผลักดันกฎหมายในเชิงป้องกันมากกว่ากฎหมายที่รอให้เกิดเหยื่ออะไรที่ไม่ดีแม้จะทำกันมานานแล้วไม่ใช่ทำตามกันไปผิดๆมาตรฐานไหนๆที่ไม่ดีของสังคมเนี่ยเปลี่ยนซะเถอะค่ะ
การสร้างองค์ความรู้แล้วก็การป้องกัน การที่ ดีแทค มา สร้างห้องเรียนสำหรับน้องๆเนี่ยเข้าไปโลกโซเชียลน้องๆมีเกราะป้องกันและขยายวงออกไป